สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆผู้หลงไหลในเกมหมากรุกทุกท่าน พบกันอีกเช่นเคยกับมิสเตอร์ Smile สบายสบายครับผม วันนี้ก็มีหมากกลต้นฉบับหอสมุดวชิรญาณมาให้ชมกันอีกเช่นเคย ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้มิสเตอร์ Smile กันอย่างท่วมท้นในทุกๆคลิปกันเลยนะครับ และหากมีข้อผิดพลาดประการใดไปบ้างกระผมขอน้อมรับแต่เพียงผู้เดียวนะครับ ยินดีปรับปรุงแก้ไขครับผม และขอรับรองว่าจะพยายามก๊อปปี้ต้นฉบับไม่ให้ตกหล่น เพื่อให้พี่น้องได้เพลิดเพลินและเพิ่มพูนความรู้กันอย่างถูกต้องตามหลักที่ครูบาอาจารย์ท่านได้ถ่ายทอดไว้ให้ดีที่สุดนะครับ คลิปนี้มีกลอะไรกันบ้างไปชมกันเลยครับผมเรามาดูกลต่อมานะครับผมพี่น้อง กลที่133นะครับ ชื่อว่าพระจันทร์ทรงกลดนะครับผม133นะครับ พระจันทร์ทรงกลด หมากกลผังหมากกลก็เป็นแบบนี้นะครับผมพี่น้อง นี่พระจันทร์ทรงกลด4ทีหนีนะครับ5ทีไล่ ให้จนด้วยเบี้ยคว่ำนะครับผม ให้จนด้วยเบี้ยคว่ำนี่ครับผมพี่น้อง พระจันทร์ทรงกลดจนด้วยเบี้ยคว่ำ กลที่133มาชมกันเลยครับผมพี่น้อง นี่นะครับผม ในกระดานนะครับผมก็มีแบบนี้นะครับ ในกระดานนะครับ ก็มีฝ่ายไล่นะครับ เต็มกระดานเลยนะครับหมากขาวนะครับ มีขุนมีคน2ตัวเลยนะครับผมมีเรือมีม้านะครับ แล้วก็มีเบี้ยคว่ำอีก1ตัวนะครับผมพี่น้อง นี่ครับผม แบบนี้นี่4ทีหนีนะครับ5ทีไล่จะทำอย่างไรดีนะครับผมพี่น้อง หมากมันเต็มไปหมดนะครับ นี่พระจันทร์ทรงกลด4ทีหนี5ทีไล่ นะครับ เรามาชมกันนะครับหมากนี้มี กลนี้มีพิสดารนิดหนึ่งนะครับผมพี่น้อง มันจะมีทั้งแบบพิสดารแล้วก็ไม่พิสดารนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันแบบพิสดารที่แบบท่านครูท่านได้วางเอาไว้นะครับ พี่น้องลองวิเคราะห์กันดูก่อนครับผม เอาแล้วนะครับเดินเลยนะครับผม ลุก กิน กิน ลุก ลุก จนนี่ครับพี่น้อง พระจันทร์ทรงกลดนะครับผมพี่น้องจนได้เบี้ยคว่ำนี่ครับโอ้สุดเท่สุดเจ็บใจมากๆนะครับสุดเท่มากๆเลยนะครับผมพี่น้อง เรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวเราลองมาวิเคราะห์กันดูนะครับผมพี่น้อง เอ๊ะทำไมมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ เรามาดูกันนะครับ พี่น้องจะสังเกตเห็นนะครับว่าฝ่ายไล่เนี่ยได้เปรียบมโหฬารมากนะครับแถมไม่ต้องนับด้วยนะครับเพราะว่า เบี้ยคว่ำยังไม่หงายนะครับ แถมยังไม่ต้องนับด้วยนะครับเรามาวิเคราะห์หมากกันดูเกมนี้นี่ พี่น้องลองวิเคราะห์กันดูครับถ้าให้ขาวเดินก่อนใช่ไหมครับ ถ้าคือหมากตรงเนี้ยมันเป็นคล้ายๆว่า ขาวเดินก่อนเป็นไงครับ แค่ ขาวถอย โคนตัวนี้มา ขุนแดงเป็นไงครับ ก็จนทันทีเลยใช่ไหมครับผมนี่ แต่ท่านครูบอกว่าอันนี้มันง่ายไปนะครับ มันง่ายไปนะครับ สำหรับ เซียนอย่างเรานี่นะครับ ท่านเลยเป็นไงครับ ป้อนคนให้กินไปเลยนี่ลุก กิน เบี่ยงมาให้กินอีกหนึ่งตัว นะครับ ถามว่ามาถึงตรงนี้ขุนไม่กินได้ไหมครับ ขุนไม่กินไม่ได้นะครับเพราะว่าอะไร ไปไหนก็ไม่ได้นะครับ ต้องกินโคนได้ทางเดียวนะครับ นี่ขุนแดงบอกสบายแล้วครับงานนี้โอ้โหใจดีจริงๆให้กินทั้งสองตัว เหลือบอกว่ายังอย่าเพิ่งดีใจไปนะครับอย่าเพิ่งดีใจนะแก มานี่กินเรือซะเลยมันไส้นัก ไม่ให้กินมาคุมไว้ จะกินได้ยังไงนั่นข่าวว่า หนีก็ได้นี่ หนีใช่ไหม แทง ลุก จนนี่ สะใจเห็นไหมครับนี่ขาวสะใจมากๆนี่เป็นเพื่อนกันนะครับผมพี่น้อง <laughs> ถ้าเล่นจริงอย่าไปอย่างนี้กันนะครับเดี๋ยว มีปัญหานะครับพี่น้องนี่จนไปแล้วนะครับผมพี่น้องเดี๋ยวเรามานับกันดูนะครับ เดี๋ยวเรามานับกันดูนะครับผมพี่น้อง เล่นจริงก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะครับผมพี่น้องเพื่อนๆกันทั้งนั้นนะครับผมพี่น้อง หมากรุกเรานะครับเพื่อนๆหมากรุกเราก็มีกันแค่ไม่กี่ ถ้านับจริงๆน่าจะไม่เกิน 20,000 นะครับผมในทั้งประเทศไทยนะครับแล้วก็ หาเล่นเด็กสมัยใหม่ก็หาเล่นกันยากแล้วนะครับไม่มีใครจะค่อยจะสนใจกันเท่าไหร่นะครับผมงั้นก็สามัคคีกันไว้นะครับผมพี่น้อง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมนับเลยนะครับ ลูกหนึ่ง ขุนไม่รู้จะทำอะไรนะขุนกินไปเลยนะครับ สอง กินอีกหนึ่งตัว สาม สี่ลูกคุมเรือไว้ด้วยนะครับ ขึ้นมา แล้วก็ลุก โจรเลยนี่ครับผมพี่น้อง พระจันทร์ทรงกลดนะครับผม พี่น้องลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ
ก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับหมากกลชุดนี้หากพี่น้องชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดในการชมกลต่อๆไปมิสเตอร์ Smile จะนำกลเด็ดๆมาให้พี่น้องได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับ พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ